สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังวันนี้ช่อง Srrha channel มาพบกับคุณผู้ฟังอีกแล้วนะคะ วันนี้เรานำเรื่องของแรงบันดาลใจมาเป็นกำลังใจให้กับคุณผู้ฟังค่ะ คุณผู้ฟังจะหาแรงบันดาลใจได้จากไหนคะ ซึ่งถ้าเราหาจากคนอื่นเนี่ย มันก็ต้องรอให้เขาให้เราใช่ไหมคะ แต่การที่เราจะมีกำลังใจและมีพลังใจตลอดเวลาเนี่ย เรามีวิธีการค่ะคุณผู้ฟัง เราอาจจะหาคำคมๆ คำที่มีอยู่ทั่วไปที่เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเราอะนะคะ ซึ่งคุณผู้ฟังก็หาได้ทั่วๆไปนะคะ วันนี้สรรหาก็จะเอาคำคมเนี่ยค่ะ เอามาเป็นแรงผลักดันให้กำลังใจให้กับคุณผู้ฟังนะคะ เผื่อว่าคนที่เจอปัญหาหรือว่าคนที่กำลังท้อแท้ จะได้มีแรงและมีกำลังใจในการที่จะก้าวเดินต่อไปนะคะ ซึ่งวันนี้สรรหาก็นำดอกไม้สวยๆมาฝากคุณผู้ฟังกันด้วยค่ะ ดอกที่ว่านี้ก็คือดอกทองอุไรนะคะ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆหรือว่าคุณผู้ฟังเนี่ยได้ดูไปเพลินๆแล้วก็ได้ฟังไปจิตใจจะได้สบายนะคะ ซึ่งดอกทองอุไรเนี่ยค่ะ เป็นดอกไม้มงคลนะคะ คุณผู้ฟัง ซึ่งคู่ควรกับการปลูกประดับไว้ประจำบ้านนะคะ คุณผู้ฟัง ดอกทองอุไรเนี่ย ต้นของเขานะคะ สูงประมาณ หนึ่งถึงสี่ เมตรเชียวคุณผู้ฟัง ซึ่งดอกเขาก็จะออกได้ตลอดทั้งปีนะคะ เขาเป็นไม้ที่สามารถทนแดดทนแล้ง เจริญเติบโตได้ดีในเขตร้อนนะคะ ทองอุไรเนี่ยไม่ได้เป็นพันไม้ของไทยตั้งแต่เริ่มนะคะ คุณผู้ฟัง เขามาจากแถบสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกทางเหนือของอาร์เจนตินา และก็หมู่เกาะเวสต์อินดีสโน่นค่ะ จากนั้นก็ได้มีการขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆในเขตร้อนทั่วโลก แล้วก็ไทยก็เอามาปลูกตั้งแต่สมัยโบราณแล้วค่ะ เพื่อที่จะใช้เป็นไม้ประจำบ้านและเพิ่มความเป็นสิริมงคลนะคะ ทองอุไรเนี่ยนะคะ โบราณเชื่อว่าทองอุไรจะเสริมโชคชะตาของผู้ปลูกให้มีความเจริญรุ่งเรือง มีเงินทองร่ำรวยมั่งคั่งค่ะ สมดังชื่อของเขานะคะ คุณผู้ฟังก็ลองไปหามาปลูกดูนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันต่อค่ะ ว่าทำยังไงในเมื่อช่วงที่เราท้อแท้เนี่ย เราจะทำให้หัวใจเราพองโตได้ยังไง จะมีอะไรบ้าง คุณผู้ฟังลองดูนะคะ ช่วงที่คุณผู้ฟังท้อแท้เนี่ย คุณผู้ฟังก็หาคำคมต่างๆ มาเป็นเหมือนกับสิ่งที่ จะทำให้ความรู้สึกล้าที่เราไม่กล้าที่จะบอกใครอะค่ะ เราก็ต้องเรียนรู้ที่จะแก้ปัญหาของตัวเองนะคะ พอเจอคำคมเหล่านี้คุณผู้ฟังก็จะรู้สึกมันเหมือนกับเป็นเพื่อนปลอบใจเราในยามที่เรารู้สึกเหงาแล้วก็ไม่มีใครอะค่ะ มันเหมือนเป็นสิ่งที่มาโอบแล้วก็มันแตะเราให้รู้สึกว่าเราจะต้องผ่านไปได้อะค่ะคุณผู้ฟัง ทุกอย่างมันเริ่มต้นได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ฟัง แม้ไร้หนทางระบายออกแต่คำเหล่านี้ก็จะช่วยฟื้นฟูความรู้สึกที่อ่อนแอได้ไม่น้อยนะคะ แล้วคำคมที่คุณผู้ฟังไปดูไปหามาเนี่ย มันก็จะช่วยเตือนว่าความสำเร็จของแต่ละคนเนี่ยมีจุดวัดที่ต่างกันนะคะ หลายครั้งที่คนเราชอบเผลอเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น การแข่งขันที่เหมือนไม่แข่ง เพราะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวว่ามันกดดันตัวเองเข้าแล้วนะคะ คำคมที่เราพบเจอก็เหมือนเครื่องสะกิดเตือนสติตัวเราเองนะคะว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่เนี่ย ทำให้เรากลับมาตั้งหลักได้ว่าเป้าหมายของความสำเร็จมันมีจุดวัดที่ต่างกันชัดเจนในแต่ละคน เราควรทำดีที่สุดเพื่อเป้าหมายของเราเองดีกว่านะคะคุณผู้ฟัง แล้วคำคมเนี้ยนะคะ มันก็เหมือนเครื่องที่เตือนเราบอกว่าล้มบ้างก็ได้นะ เพื่อเรียนรู้การลุกขึ้นใหม่อย่างแข็งแกร่ง คำคมจากประสบการณ์ของคนที่อาบน้ำร้อนมาก่อนนะคะคุณผู้ฟัง ทั้งความผิดหวังหรือความสมหวัง กลั่นกรองออกมาเป็นถ้อยคำสร้างแรงบันดาลใจให้คนอีกหลายๆคน ประสบการณ์ที่เขาผ่านมา มันน่าฟังนะคะคุณผู้ฟัง มันสอนให้เราฉุกคิดได้ว่าคนจะประสบความสำเร็จได้ก็ต้องผ่านการล้มลุกคลุกคลานมาก่อน การที่เราทำอะไรผิดพลาด มันไม่ได้ผิดปกติอะไรเลยค่ะ มันเป็นเรื่องปกติ ถ้าจิตใจเราเข้มแข็ง เราก็สามารถที่จะกลับมายืนใหม่ได้อีกครั้งนะคะคุณผู้ฟัง แล้วคำคมเนี่ยก็กระตุ้นให้เราอยากเปลี่ยนความคิดใหม่ค่ะคุณผู้ฟัง ไม่มีใครนะคะคุณผู้ฟังที่สมบูรณ์แบบตั้งแต่เกิด แต่ละคนอาจมีต้นทุนชีวิตที่ไม่เท่ากัน เมื่อเรารู้สึกหมดกำลังใจกับสิ่งที่มีอยู่ในชีวิต คำคมของคนที่ประสบชะตากรรมเดียวกับเรา ก็สามารถที่จะทำให้ความคิดของเราเนี่ยพลิก พลิกได้ค่ะคุณผู้ฟัง พลิกจากไม่มีมาเป็นเรื่องราวของความสำเร็จจากมือตัวเองได้ ซึ่งมันอาจจะช่วยผลักดันให้เราเริ่มเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่เป้าหมายที่ตั้งไว้ได้ค่ะคุณผู้ฟัง แล้วก็มันก็อาจจะเป็นกุญแจของการที่เราจะลงมือทำได้ด้วย การที่ความคิดเราเปลี่ยนเนี่ยนะคะ ทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาที่ผ่านมาแล้วก็สู้ต่อไปเพื่อวันข้างหน้าค่ะ ชั่วเจ็ดทีดีเจ็ดหนไม่มีใครที่จะ ได้พบแต่ความผิดหวังตลอดหรอกนะคะ ในเมื่อมันมีสิ่งไม่ดีเข้ามา เวลาผ่านไป เราก็ต้องเจอสิ่งดีบ้างละค่ะ นอกจากนั้นคำคมนะคะ ยังสามารถที่จะปลดล็อกเรื่องราวในใจบางเรื่องของเราออกไปได้ค่ะคุณผู้ฟัง เรา คิดว่าทุกคนน่ะนะคะ มีปมในใจคนละแบบกัน เพราะต่างเกิดต่างเติบโต แล้วก็เรียนรู้จากบริบทที่แตกต่างกันมา หลายครั้งคำคมบางคำคมนะคะ มันมาสะกิดแผลเก่าของเราเนี่ย ให้มันรู้สึกขึ้นมาอีก หรือบางครั้งมันก็ช่วยทำให้เรายอมรับความจริงที่มันค้างคาอยู่ในใจอะค่ะ คำคมบางคำคมสอนว่าการยึดติดไม่ได้สร้างอะไรให้ดีขึ้น มีแต่กรีดทับแผลเดิมจนกระทบต่อความเป็นอยู่ของเรานะคะ เมื่อเราอ่านคำคมที่สะสมมาจากประสบการณ์ของคนที่เจ็บปวด เขาผ่านเรื่องเหล่านั้นมาแล้ว มันทำให้เราบอกกับตัวเองใหม่ว่าต่อไปฉันก็ไม่เป็นคนเดิมเหมือนในอดีตอีกแล้ว แล้วคำคมก็ยังย้ำความเข้าใจให้กับตัวเราเองได้ด้วยค่ะคุณผู้ฟัง บางทีความคิดและความขัดแย้งในใจเราเองก็ตีกันไปตีกันมาภายในหัวนะคะ สรุปไม่ได้ว่าจะเอายังไงกับชีวิตกันแน่ ไม่สามารถที่จะตัดสินว่าจะเดินหน้าถอยหลังละล้าละลัง หรือไปขอความเห็นจากใครบางครั้งก็ไม่กล้า จะเอายังไงกันดีกับชีวิต บางครั้งถ้อยคำเหล่านั้นนะคะ อาจจะเข้ามาช่วยชี้เส้นทาง หรือปัดเป่าความขุ่นมัวที่บดบังคำตอบนั้นอยู่ ทำให้เรารู้ว่า ต่อไป จะทำยังไงดี จะเลือกอะไร ควรจะลดละเลิกการกระทำแบบไหนให้หมด หรือ ลดความกังวลที่ไม่เข้าท่าเรื่องไหนออกไปได้บ้างนะคะ แล้วสุดท้ายนะคะ คำคมเนี่ย สามารถเปลี่ยนตัวเราให้เรายอมรับความเป็นจริงแล้วก็อยู่กับตัวเราเองได้อะค่ะ แล้วคำคมเหล่านั้น สามารถที่จะเป็นจริงได้ค่ะ มันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง ว่าเราเลือกจะทำ เลือกที่จะหาคำที่มันมากระตุ้นและผลักดันให้เรามีแรงในการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองยังไงอะนะคะ คำคมนอกจากจะช่วยเราในการที่จะต้องขบคิดอะไรหลายๆอย่าง แต่คำคมของคนบางคนที่ประสบความสำเร็จมานะคะ เราก็เอามาทั้งหมดไม่ได้ เราก็ต้องดูบริบทแล้วก็ภูมิหลังของคนคนนั้นด้วยว่าเขาผ่านอะไรมาบ้าง แล้วเขาผ่านการต่อสู้มายังไงนะคะ เราต้องนึกถึงพื้นฐานความเป็นจริงของเราด้วย แล้วเราก็เอาตัวนั้นนะคะ มาประยุกต์ใช้กับตัวเราเองนะคะ อย่าลืมว่าทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรา เราจะเชื่ออะไร จะปรับใช้ยังไง จะให้มันมาเป็นแรงขับ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้จริงหรือไม่ มันก็อยู่ที่ตัวเราเองอะค่ะ แนะนำว่า คุณผู้ฟังก็อย่าท้อแท้นะคะ หาสิ่งที่มาสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง สำหรับวันนี้ Srrha ก็แนะนำคำคมนะคะ คุณผู้ฟังหาได้ง่ายค่ะ คุณผู้ฟังสามารถไปเสิร์ชหาใน Google ได้นะคะ เพื่อที่จะเป็นการสร้างกำลังใจให้กับตัวเองค่ะ คุณผู้ฟังอย่ารอและหวังกำลังใจจากคนอื่นอย่างเดียวนะคะ เราต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเอง หรือบางทีเราก็ต้องอาศัยตัวช่วยกับคุณผู้ฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ มีกำลังใจที่ดีผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้ มีความเข้มแข็งและโชคดีตลอดไปนะคะ ขอบคุณสำหรับท่านที่ติดตามรับฟัง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ